นะครับก็ นี่ก็เป็นแบบเคียวเหล็กแมงกานีสที่ ทั่วไปนะครับ ที่ใช้งานกันอยู่นะครับที่มีขายกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับจะเป็น ด้ามก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ จะมีความงอรองรับแบบนี้นะครับเราจะต้องถ้าถนัดซ้ายก็ต้องกลับถ้าทำแบบนี้นะครับแต่ถนัดขวาก็ต้องกลับไปอีกด้านหนึ่งแต่สำหรับตัวนี้นะครับก็จะ ยังไงก็ได้ครับนี่ครับซ้ายหรือขวา ก็ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ ใบเขาก็จะทำมาแบบติดถาวรนะครับไม่สามารถที่จะ ถอดได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เหล็กก็จะ หนากว่านะครับแล้ว ก็เหมาะกับงานหนักๆกับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะ เหมาะกับพวก ถางหญ้านะครับนี่ทำมาเพื่อจะ ในเรื่องของถางหญ้าโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าก็ทำอย่างอื่นได้หมดนะครับ ตัด กิ่งไม้เล็กๆก็น่าจะได้อยู่นะครับนี่ ตัด ใบกล้วยนะครับตัด เครือกล้วยก็อะไรได้หมดนะครับผมว่าน่าจะได้หมดนะครับแต่ว่าตัวนี้จะด้ามจะสั้นกว่านิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะด้ามยาว นี่ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับผมจะ วางตะกร้าไว้ให้ทั้งสองอันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แข็งแรงบึกบึนนะครับ งานหนักๆก็ตัวนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับการตัดหญ้า ก็ตัวนี้นะครับ เหล็กดีมีความคมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ คลิกเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยครับ